ล็กเนี่ยเล็กนี่แบบนี้
อันนี้เหรอ แกอย่างละอัน
ใช่
อันนี้ด้วยไหม
ใช่ ไหนวะ อ๋อนั่นเลยเหรอ
อันนี้เหรอ นี่ด้วยเหรอ
อืม
ใช่ไหมอ้วน
ใช่อันนี้ไม่ได้ เอาแล้วอันนั้นอยู่ไหน
อืม
อะไรบางบางบาง แกะให้มีดตัดนะ
มันมีอย่างไร
ฝนก็ตก ฟ้าก็มืด แม่บ่เห็น
บรรยากาศเป็นตะนอนเว้นเนาะ
โอ้ ไอ้สร้างมาซอยประกอบหรือมาซอยวุ่นวายพวกว่านี่ มันจะได้เร็วเร็วขึ้นเลยสิซ่าของเรา
ถูกมาก มันต้องเร็วขึ้นสิ
แกะมาเลยเขียน
ยังดอกเฮ็ดอยู่นี่หลายมื้อแล้วนะบ่แล้วจักเทื่อ
มันเลยต้องหอดมือมันเนาะ
มันต้องให้ฮอดมือตัว
มันเลยต้องถึงมือช่างใหญ่
โอ้เนาะ ก็สิมีรถเกี่ยวก็สิ ยากกว่านี้ก็โอ้ย
สื่ออูเขาว่าให้สื่ออู
เขาบอกว่า จะซื้อรถเกี่ยวไม่ใช่ซื้ออย่างเดียวไม่ใช่ขับเป็นอย่างเดียว ต้องซ่อมเป็นด้วย ต้องแกะหมูดิ
ดูเลย
มักอุ่นหมูก่อน
ฝนตกมันก็สิมืดแหน่จักหน่อย
ตกก็บ่พอสิมีน้ำใส่ข้าวดอก
อย่าสิตกอย่าให้มันได้เกี่ยวเขานะ ซ่อมรถเบิดเป็นแสน เกี่ยวเขา3 มือเขางานเลย
อันนี้ลูกปืน
อันนั้นลูกปืนเอาไว้ใส่ล้อนำ
อ๋อมันบ่คือกันกับตัวนี้
วันนี้แกะเลยแกะ สามตับสามตลับสามตลับไว้เป็นชุดเป็นชุดในกล่อง ปวดแอวล่ะ กอบลูกเรื่อยๆไว้
มันต้องเหยียบให้ดอก
เหยียบแอวให้ต้นบ่เหยียบข้อกู
รับสมัครช่างหลายอัตรานะคะ
รับสมัครหมอนวดหลายอัตราแล้ว สร้างบ่ต้องการดอกตอนนี้ปวดแอวแห้งเลย ใครก็กำลังสิส่วงแหน่บ่ส่วงแหน่นี่ล่ะ
อืม
อยากเล่นบ่
เป็นจัดง่า คือบ่เอาเหนียว ท้าดีๆเอาแปรงบ่ดีกว่าหรอ
บ้าบ่แปลงเคยต่อยได้บ่
เขาต้องเอามือจกจั่งซี้นะ
ใส่เอานี่นะนี่อันเหลี่ยมๆข้างล่าง
นี่บ่
เออ
ได้กี่อันแล้ว
นี่ดิ
อันนั้นก็ใส่เบิดเลยบ่
เอาไปเลย
เอาแล้วนี่คือซื้อมาส่ำนี้
นั่นดิอันนั้นเก่าเหลืออยู่ดิ
เอาใส่อันเก่าได้อยู่
อันเก่าก็ใส่ได้อยู่บางตัว บางตัวก็ใส่อันเก่าได้เพราะแกนมันยังดีอยู่ เพราะว่าส่วนมากก็ได้ซื้อใหม่ซื้อใหม่เกือบหมด พายุเข้าเป็นอาทิตย์ละ อยู่บ้านกำลังสิตก3 เม็ดนี่ล่ะ คันสิตกน้ำก็สิได้อยู่วางจักเครื่องคุนี่ล่ะคิดว่า ได้บ่เครื่องคุ
อืม
<laughs> บ่ได้ฮอดเครื่องคุอีก
ตกบ่เป็นตาได้มีน้ำ
โอ้ย ปวดแอวปวดแอว บ่ค่อยได้ไปไสพี่น้องช่วงนี้ มัน เป็นไข้นำปัญหา เอาสร้างหยังคือไปนั่งอู่อะ โอ้
คือบ่จุดยากันยุงแน่อ้วน ได้จุดบ่
โอ้ยจุดก็บ่ติดดอก
ยากันยุงปลอมบ่วะ
เออแม่อยากยุ่งจุดก็บ่ติด
สงสัยอีแม่ถือเขมรตั๋วอีกแล้ว
มันต้องเอา เจ้าของจุดนั้นบ่ติดดอกจม
เฮ็ดจั่งใดซั้น
ต้องเอาไฟแช็กล่นมันให้มันล่นลำให้มันแห้งมันเหมือนแบบมันชื้นอ่ะ
โอ้ย
จุดที่ท่านมันติดดอกเชื่อนี่นะ
ล มันนะคะ ว่าแมนดอก มันไม่ใช่ทูบของจริง มันน่าจะเป็นของปลอม
อ้วนนี่สะเทือนมือเว้ย
คนมีไฟจุดจังใดมันก็ติดจ้า
เอ้ยมันก็ติดแต่ตอนนี้ล่ะเดี๋ยวมันก็มอด เออจะตกทางใดดอกฝนก็ได้
มีปลาท้องผม
ไปยังในฝนตกคนนี้ เขามาฝนบ่ทันตกเขายังตั้งบ่ไหลฝนตกนี่มันก็สิบ่มั่งหนีบ่ล่ะบ่ตลาดนัดน่ะ แน่นเปี้ย ชุดใหม่ผมใส่ลูกปืน3ตับหมดเลยนะครับ ชุดเนี้ยลูกปืน3ตับหมดเลย อันเก่า รู้สึกว่าสิใส่2มาแน่3มาแน่2แน่3แน่นะครับ แต่ว่าอันใหม่นี่ ใส่3หมดเลย ใส่3ก็ บ่ทนเกิน2มาได้ดอกแต่ว่าก็ใส่ไป อาเทื่อมันทนกว่าเก่า
จังบักสัง
ปวดเอว
เป็นได บอกให้ซื้อคันใหม่แต่แรกบ่ซื้อ
เบ้ยกูคือมักแต่ว่าคว่ำอยู่แหม
<laughs>
เราไม่ดูกูขายไว้เป็นหยังนี่กูนะ
บ่ เว้าได้คำเทียเดียว
อย่าบอกได้ยินเข้ามารถใหม่แล้วหูกูพึ่งทำกระดงเลยดิ
เสียใจคุณคิดช้าไป เอ้ยซ่อมแล้วก็สิจวดคือเก่านั่นล่ะเนาะ
อ๋อลูกปืนที่แกมาเดี๋ยวแกมา3อัน
ไหน
นี่
ก็บอกว่าแกะอย่างละอันเนาะ
เอ้ย